ทีได้เดินทางคือเก่าพี่น้องแต่กลับมาได้กลับบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องอ่าวัอนี้น้องน้าก็สิได้เดินทางกะเดินเติรโตเลยแหละพี่น้องเพราะว่าอ๋อยืนเงือกะสิได้มื่งขึ้นรถไฟเนาะพี่น้องอ่าผิดใจหลายๆที่ตามภาพ zoom กันเด้อว่าในการเดินทางของน้องนางสิเป็นแบบไหนสิลำบากว่าสิดีหรือว่าผิดใจไหลายๆที่ตามภาพ z o o มกันเนาะเพราะว่าวัอนี้กะเอาลูกมาคือเก่าพี่น้องแะมีลูก น้อยนึงแหละบอสพี่ดาวเป็นเจไดแบบกันจนะิตามพัดซ่วกันเนาะนี่กบปวัเลยไปทางไหนมัมีเงินม่มีเงินบ่ได้เนาะถ้าานีไปไปทางไหนเ้าก็ให้กขนมแซ่ดบอะทุกคน ຈັ່ງເມື່ອລົງລົງໃສ່ກໍຍັງໄດ້ຕໍ່ລົດໄປຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງຈັ່ງໃດກໍແຈມຊິຕາມຮັບສົ່ງกันເນາະບັນດານາງຊິໄປໃສ จะดีกับซีเมนบรรยากาศในอ่ารถเมล์ทางลาฮอสิเอนรถเมล์พ่น้องเพราะว่ามันเกาะมีหลายพินองนัางตั้งสื์อันนี้นี่ก็เป็นตัวเมืองเมืองเบงเนาะ สายเดินกับติดกับมือหุ่นเขาพี่น้องนางเดินทางหอดมือแบงแล้วกัทางก็ลุกทุบคักเตนะ้เนาะนี่ก็สิเป็นตัวเมืองนี่ทางเทิงนี่ก็สิเป็นตลาดเนาะเป็นตลาดของเมืองแบงเนาะพี่น้องนี่จะมีเป็นมากไม้เป็นไออย่างตามทางและแหลกคือขาขายเนาะพี่น้องเป็นยังไงกัเบิ้งที่ตาม เด้อพี่น้องบ่านน้องานางสีไปหอดใสมือนี่เนะะาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก่อนหอยมังเหงแล้วพี่น้องเมาหลอดแจกก็ที่บ่าวอายแล้วพี่นอ้องเป็นเช่นไรก็อนทตามไปน้ำกันเนาะอ๋อเป็นคนเมาหลดนี่อันนี่ก็จะเป็นคนอยู่ส่วนกล้วยเนาะเออบ้านเปนส่วนมะก่วงทีบอกบ้าพิษบ้าถึกเนาะ นี่เขาซีปลูกมังโมหลายพี่น้องอยู่มังแวงนี่ก็จะเป็นคนล้าเขานี่หลายพี่น้องที่ไปครับจ้างเขาเนาะไปเป็นคนรับจ้างปลูกเป็นมักทั่วเป็น่ามังโมโบอย่างหรลายๆยางอะไรพี่น้องก็ลายคนอยู่เด้นี่้ากันย่างก็นเทวเลยพี่น้อง ยำไดดสิมีเงินได้เนาะสะได้เป็นลูกจ้างเขาคนลาเฮานี่ก็ได้ <c oughs> นี่ก็เป็นเส้นทางไปอุดุมไซส์แหละพี่น้องมึงเบงหาอุดุมไซส์แหละบัดนี้บินมาขอดครึ่งนึงก็ว่าได,ได้ได้ได้พี่น้อง เดวพี่นอ้องนี่พี่นอ้องก็เข้าสูอูดุมไส่เด้พี่น้องพราะว่านี่ก็สิเดียวไปคิวรถเนาะอ่าไปสถาน,นีอ่ารถทัลโหลพี่น้องไปคิวรถเฮ้านันเองพี่น้องเพวาเฮาหอดนี่แล้วก็เขาต้องต่อรถเติตมเนาะพี่น้องเพวามีโบกหดบอดวันที่เฮ้าไปเทนะ่านะแต่ว่าม้องน้่งกั สืให้ลงให้หลานมาฮับกบวจักหละพี่น้องเพราะว่าช่วงบุญเนาะรถอ่าไฟไฟ้าอย่างกอ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าคนมันหลยพี่น้องทั้งใดก็ทั้งถึกอ่าไปฮะนไหนพี่นอ้องไฟไปหับไลายๆรถไฟก็เต็มเนาะเพราะว่าน้องนางได้จองจองเต็มเต็มือมือวานก่กอนนี่แหละพี่น้องก็หาได้มือนี่พี่น้อง ตอนแรกอะว่าสิไปอาให้ทันเบียกทันงานเนะไปอาให้มันทันน่นพี่น้องแต่พอดีรถมันเต็มก่อนพี่น้องรถไฟก็เต็มรถีหยังก็เต็มพี่น้องเพราะว่ามันมีคนเที่ยวคนนั่นเด้นี่อันนี้ก็สิเป็นสถานที่รถโดยสารเนาะรถโดยสารของแขวงอุดมไซเนาะพี่น้อง วางขวางได้พี่น้องเพราะว่าเขาใหญ่บอลไม่หน่อยอน,นี่บอลเกา่าซีอูอ่าเถึงพุ่นพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบอลไม่แล้วพี่น้อง,องลงรถกันอันนี้มารถลดปะมารถลป่ปะเออเก็บมาห่ม หมดแล้วพี่น้องเก็บหม้อเครื่องลงวันนี้ で คนจี่มาส่งเป็นหลานสาวคือเก่าะพี่น้องหลานสาวก็เนะือยเนาะเพราะว่า,ามาเมื่อนี้คิดไปชิบตกรถคิวได้ขึ้นรถคิวมาตกรถไฟฟ้าตื่นบ่มีรถม้าสถานีาก็ได้เอิน้นลูกเอิ้นหลานมาคือเก่าพี่น้องเจอแล้วไหนุ่มเกอร์อีกเด้อไปเจองั้นอืมพี่นาะ ใช่ละติดต่อมาเด้อขายเลเด้อหลานสาวนี่นะขายเลแบบว่ามีเงินดินปีใหม่ขายเลสวงปี่ไม่นี่ <c oughs> นี่พี่น้องนางกะหอดสถานีแล้วเ,เพราะว่าหลานมาส่งเมื่อกี้ก็ได้นั่งท่ายอยู่ต่อนหน้าเนาะในนี้นางๆก็เข้ามาในสถานีเพราะว่าจะได้ออกเดินทางเลยเนาะหอดมงเก้งปีเราเป็น3โม,มงนั่งนางมาจะสม่งมง หลานมาทรงกันเลยพากันนัง่งอยู่นอกทา่าเนาะเดี๋ยวนี้ก็่ะเข้าไปแจ้งปีก่อนเ้ยทุกคน่ะเออ่อนเล้เนาะ รถไฟก็มาแล้วพี่น้องได้ขึ้นรถไฟอันนี้ทุกเที่ยวน้องนางคือว่าได้ขึ้นรถไฟจะง,งามๆไหมต่เที่ยวนี้มันรถไฟอย่างน้องนางกับโอโห้เนาะยู้อตู้ไหนตู้แปดทั้งโอ้ทั้งไหนเนาะเอาตู้สิเอ็นี่นตู้ตตอตเอาขึ้น

เตรียมไปแล้วพี่น้องบ๊ายอุดมไสเนาะเจอกันนครหลวงเด้อวันนี้พี่น้องจะบ่ฮู้ว่าจักโมงเนาะ อดวงพวางแลว้วพี่เนาะคนเต็มเลย ลายขนาดน่าดูบาง หอดแล้วพี่น้องกว่าสีหอดก็สองทุ่มครึ่งพี่น้อง้าพี่น้องกว่าสีหอดดูนี่ก็อสีขาสามทุ่มเนาะขาสามทุ่มจึงหอดบนที่พักคาที่ปากกอยางๆอีกเพราะว่ามันบ่มี ที่พักน้องมันชิเต็มนะพี่น้องแค่นี้ก็อดที่พักเป็นที่ยบร้อยแล้วเนาะพี่น้องพอดีกับสามทุ่มครึ่งเลยเนาะพี่น้องเป็นจังได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบบเป็นกำลังใจให้น้องน้องสาวดอยได้เด้อทุกคนนะ